ดอกไม้จ้า ดอกไม้ในสวนยายอุ๋ยเด้อจ้าเด้อ ดอกกุหลาบไร้หนาม งามหลายพี่น้อง มันสิอยู่ได้บ่โดนปานใดเนาะจ้าเนาะ มันบาน ถ้ามันบานเต็มที่แล้ว งามหลายสีงามงามสีบานเย็น อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้าเนาะ ดอกมันก็โรย ดูจ้าสีงามงามสีงามเลยพี่น้องเอ้ย ยายอุ๋ยเก็บเมล็ดมันไว้แล้วจ้าเด้อเมล็ดมันเอาไว้ไปเพาะผู้ใดอยากได้ ให้คอมเมนต์มาเด้อเด้อจ้าเด้อยายอุ๋ยสิส่งไปให้ ยายอุ๋ยกำลัง เก็บพันธุ์มันไว้เนาะจ้าเนาะเราก็เอาไปปลูกได้อยู่เมืองไทยก็ปลูกได้เนาะจ้าเนาะ นั่นล่ะ แต่มันสิขึ้นได้บ่แบบว่ามันบานได้บ่โดนเดะพี่น้อง บานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ดอกมันก็โรย กลีบมันก็โรยเนาะจ้ะเนาะ นี่เมล็ดมันนี่เราตากไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายอุ๋ยสิเก็บเอาไปตากไว้ แล้วก็สิเก็บไว้ให้ผู้ใดอยากได้เมล็ดเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามันตากแห้งเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อยแล้วยายอุ๋ยก็สิส่งไปให้ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้าเด้อ งามคักอีหลีเดะพี่น้องงามงาม ปกตินี่ถ้าเขาเจ้าเอาไปจัดดอกไม้เนาะจ้ะเนาะจัดเป็นช่อดอกไม้ เขาเจ้าก็สิเอาแบบตุ่มๆไป เขาเจ้าก็สิเอาตูมกว่านี้เนาะจ้ะเนาะตูมที่ออกใหญ่จักหน่อยจ้าล่ะเขาเจ้าสิไปแช่น้ำไว้ พอเอาไปแช่น้ำเราไปจัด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 ใส่ จัดดอกไม้ที่เป็น ในร้านใหญ่ๆน่ะจ้าแล้วเขาเจ้าก็สิเอาเป็นดอกตูมๆไปเนาะจ้ะเนาะถึงเวลานั้นมันก็สิบานออกมาก็สิงาม นี่จ้า นั่นล่ะยายอุ๋ยเห็นอิหยังงามๆก็อยากเอามาฝากเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า